โถลูก น่าสงสาร อาหารเม็ดไม่มี อาหารเม็ดหมด มีแค่นี้ แบ่งกันกินก่อนนะลูก โอ้ น่าสงสาร เฮ้ย ทำยังไงต่อไปก็ชีวิตกันดีแล้วลูกเอ้ย หัวจะปวด อืม นินลดา แม่นินลดา นินเอ้ย นิน นิน แม่คนสวยของแม่ อืม โน่นตัวที่นอนห้าเดือนค่ะ ตัวนี้สองเดือนค่ะ ห้าเดือนกับสองเดือนต่างกันเลย นิน สีดำกินนมแม่ สีสลิดไม่มีนมแม่กินค่ะกำพร้าแม่ เกิดมาแม่ก็ตาย ดูความต่างสองเดือนกับห้าเดือน ห้าหรือหกเดือนแล้วเนาะสลิดเนี่ย น่าจะหกเดือนได้ นู่นดูคุณนายค่ะ เป๋อเหลือ